สวัสดีค่ะ ดิฉันนางดารารัตน์ เพิ่มโสภา ตำแหน่งครู โรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุง วันนี้จะมาทำการสอน KB IDE ชุดฝึกสมองกล โดยเนื้อหาที่สอนนั้นจะสอนเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับการเชื่อมต่อบอร์ด การใช้เซ็นเซอร์พื้นฐานให้กับนักเรียนที่มีความสนใจในกลุ่มชุมนุม และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
ในส่วนของตัวบอร์ด IPST Wi-Fi แล้วก็ในส่วนของตัวโปรแกรม KB IDE เนี่ยที่เครื่องเรามีอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวบอร์ด IPST Wi-Fi เนี่ยหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวบอร์ดตัวนี้เป็นตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวหนึ่งที่มีตัว Wi-Fi รองรับอยู่แล้ว ประกอบกับตัว OLED นะคะ อันนี้เป็นหน้าจอแสดงผลพร้อมกับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะคะมีพอร์ตที่ใช้ในการเชื่อมต่อ Input แล้วก็ Output นะคะ มีตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ไฟเลี้ยงอยู่ที่ 5 โวลต์นะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มใช้ตัวโปรแกรมเนี่ย ทุกครั้งเราจะต้องทำการเซตค่าให้กับตัวบอร์ดก่อน เรียนเข้าที่ตัว KB IDE นะคะ เข้าที่ตัวโปรแกรมแล้ว ครั้งแรกเลยเราจะต้องทำการ Manager Board ก่อนไปที่สัญลักษณ์ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือกที่ตัวบอร์ด IPST Wi-Fi ทีนี้ในส่วนของชุดสมองกลที่เราได้รับจากโครงการของสสวทมานะคะ จะมีในส่วนของตัว IPST ที่เป็นตัวไมโครบอร์ดเนาะ อันนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 2 บอร์ดด้วยกัน รู้สึกว่าตัว KB IDE จะเป็นตัวในส่วนของ IKB1 นะคะ เป็นตัวบอร์ดเสริม อาจจะใช้ร่วมกันกับตัว IPST Wi-Fi ทีนี้เมื่อเราเช็คบอร์ด เลือกบอร์ดเสร็จแล้วกลับมาที่ตัว KB IDE นะคะ ที่ตัว Setup Board ตรงนี้ข้อสังเกตทุกครั้งเมื่อเราเชื่อมบอร์ด USB นะคะ เข้ากับตัวพอร์ตบอร์ดเรียบร้อยแล้ว เราจะต้อง select COM port ให้มันเชื่อมต่อกัน วิธีการเช็คนะคะ เราจะไปที่ตัว This PC ตรงนี้ This PC คลิกขวา คลิกขวา Manage นะคะ เพื่อดูว่า บอร์ดที่เราเสียบเข้าไปใน USB นั้น เราได้รับ พอร์ตที่เท่าไหร่นะคะตรงเนี้ย จะต้องตรงกัน เดี๋ยวนักเรียนเวลาเริ่มลงมือทำเราถึงจะเช็คได้เนาะให้มาเซตค่าตรงโปรแกรม KB IDE นะคะ
สวัสดีครับ ผมนายทศพรเกษริน อยู่ชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 ของโรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุงนะครับ
ผมนายสุวรรณหานเจอภูมิครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4โรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุงครับ
การทดลองกิจกรรม KBID ครั้งนี้ผมบอกได้คำเดียวว่าสนุกมากครับ มันได้ จับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ครับมา ใช้ในการทำโครงงานเกี่ยวกับเปิดปิดไฟ จนเกิดผลลัพธ์ที่เราไม่ค่อยได้เห็น ไม่ค่อยได้ทำครับ แบบพวกเปิดปิดไฟอย่างว่านั่น แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ ได้เอาไปต่อยอดในการทำโครงงานด้วยครับ
แล้วก็เรื่องที่อยากให้ครูสอนต่อเรื่องที่สนใจ
เป็นพวกเรื่อง IoT ครับ อยากได้ ความรู้เพิ่ม เพราะผมชอบพวกนี้มากครับ
โอเคค่ะ
จากการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ผมรู้สึกสนุกสนานมากครับกับการ เรียนรู้แล้วก็ทำกิจกรรมนะครับ เพราะทั้งยังได้รับประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่ยังไม่เคยได้รับ แล้วก็ความรู้ใหม่ๆครับ แล้วก็ได้รับประสบการณ์ในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการที่เราทำงานนะครับ สนใจในเรื่องพวกอาจจะเป็นแบบให้ครูสอนเรื่องบอร์ดที่ลึกกว่านี้ แล้วก็การต่อสายไฟต่างๆนะครับ